กันก็ให้ก็
กันก็ทันไหมไว้ตะกี้ดิ
เออสไลด์
สไลด์นะ
นาวนไปสไลด์แล้ว
อันไหน ไปสไลด์อีกสไลด์อีกไป อ่าไปไปกับพี่เขานั้น
ไปไปแล้ว
เออเล่นกับพี่เขาเร็ว
ลึกว่าลึกจ้ะ
อืมเจียงปอกันนั่น
ครับ
โอ้หมดนั่นน่ะเออ
โอ้โห
ขนาดตัวเต่าอีฮีนะ
นั่น เฮ้ย กันนะกัน
อืม
เก่ง
อืมหูติขึ้นเนี่ยนั่นอ่าหูติขึ้นนั่นน่ะอ่า
โอเคขึ้นอยู่
เออหูติขึ้นเนี่ยอืม
เล่นกับพี่แล้ว เล่นกับพี่แล้ว
เดี๋ยวพอมันสไลด์เลี้ยวมันได้เนี่ย
เก่ง เดี๋ยวมัน
หัวมันเร็วเนาะหัวเร็วใจนี่
โน No.